เลือกไม่ต้องการอดกิน
ก่อนหน้านี้มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ลองเล่นว่าเลือกตรงกันถึงได้กินบ้าง
อันแรกไอ้เชงมันต้องหยิบอันนี้แน่นอน
หนึ่งสองสาม ยูเรสิเย้
อายา
ยังไงฉันก็ต้องหยิบน้องมิ้นของฉัน
เหมือนแปรงฟันตอนเช้า
หน่อย
ต่อไปกูว่าไม่ได้กินแล้วล่ะ
เฮงจะหยิบอันที่คิดว่าล็อกหยิบเหมือนกัน อันเดียวกันปะอ้าวกินเราไม่ได้จะกินช็อกโกแลตหรอ
นี่ เลยถ้วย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 
เหลือห้าเมื่อกี้ฟาวคู่
อันนี้แน่นอนเช้งมันต้องกินอันนี้แหละในบรรดานี้มันชอบกินอันนี้ที่สุดแหละ
หนึ่งสองสาม
ในบรรดานี้มันชอบกินอันนี้ที่สุดแหละชอบ Red Velvet กี่โมง ฟาว
อ่ะอันต่อไปดีกว่า
ฟาวฟาวและฟาวและเอาออกไปเลย
เอาออกไปคู่แล้วไงเลยสามอันสุดท้าย
เหลือสามอัน
อันนี้เป็นอันที่ล็อกชอบ
อืม
หนึ่งสองสาม เย้
Yes yes
นี่
ฉันกัน
ก่อนเลยนะ
จริง อืม
สองอันสุดท้าย
อันนี้ขอเลือกอันที่เช้งชอบแล้วกันมั่นใจว่าเช้งต้องหยิบอันนี้
หนึ่ง สองสาม
มึงชอบมันม่วงกี่โมง
ชอบหนึบหนึบอ่ะ
เนิบเนิบ
อดกิน
ว้าย สรุปได้กินกี่อัน
กินสองอัน